สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะไมค์จะมานำเสนอฟีเจอร์การทำงานของ SAP Ariba Snap ผ่าน SAP Ariba Network นะคะ ในฝั่งของผู้ขายค่ะ โดย SAP Ariba Network นะคะ จะทำการเชื่อมต่อการทำงานระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ กับคุณกมลทิมอ่อนนะคะ Project Manager บริษัท ไอ เอส เอส Consulting และ SAP Ariba Specialist ค่ะ
สวัสดีครับ SAP Ariba Snap ก็จะตอบโจทย์ในฝั่งของ Supplier นะครับ ซึ่ง Supplier เองนะครับสามารถเข้าใช้งานระบบ SAP Ariba Snap ผ่านตัว ARIBA Network ฟีเจอร์แรกของตัว ARIBA Network นั้นนะครับ เราจะทำการ linkage กับผู้ซื้อเนี่ยนะครับผ่าน พี โอ by email เมื่อผู้ซื้อนะครับ ship เรื่องของ พี โอ มาทางฝั่งของของผู้ขายนะครับ ผู้ขายก็จะได้รับอีเมลเข้ามาผ่านตัว ARIBA Network เมื่อทำการคลิกเข้าไปที่อีเมลใบนั้น สิ่งแรกนะครับก็คือจะทำเรื่องของ Secure Log On ของทาง Supplier นะครับผ่านทาง ARIBA Network ข้อมูลที่สำคัญก็คือต้องใส่นะครับ Company Information ต่างๆนะครับแล้วก็ User ไอ ดี Registration เพื่อเราสามารถนะครับจะ confirm เกี่ยวกับ Security นะครับในการเข้างานเข้าใช้งานตัวระบบ SAP Ariba Network หลังจากเข้างานเข้าใช้งานมาแล้วนะครับตัว ARIBA Network เนี่ยนะครับจะมีฟีเจอร์แรกนะครับก็คือ Dashboard นะครับ Dashboard จะโชว์ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Transaction ครับ Pending Transaction ครับแล้วก็ Overall ที่เป็นนะครับ Visibility ต่างๆนะครับในฝั่งของผู้ขาย ข้อมูลที่สำคัญอีกอันหนึ่งใน ARIBA Network ก็คือ Collaboration Collaboration จะมีฟีเจอร์หลักๆอยู่ สาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ Confirm Order นะครับหรือ Order Confirmation เรื่องที่ สอง คือ Advanced Shipment Note นะครับก็คือการบริหารจัดการนะครับในเรื่องของการส่งสินค้าครับให้กับทางผู้ซื้อครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของการสร้าง Invoice นะครับเพื่อเรียกเก็บเงินครับอันนี้ก็จะเป็น Key Feature หลักๆนะครับในหน้าจอของตัว ARIBA Network สำหรับ Supplier เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการ confirm order การ confirm เรื่องของ shipping note ต่างๆ ก็จะมี detail information ตามนะครับ policy ของแต่ละบริษัทนั้นนะครับเราสามารถปรับปรุง policy ต่างๆนะครับเนื่องจากว่า SAP Ariba Snap หรือ SAP Ariba Network นั้นนะครับจะสอดคล้องกับทุกๆ องค์กรให้อยู่แล้วนะครับเราจะมีฟีเจอร์ในการ adapt นะครับเพื่อให้ปรับเข้ากับ policy ขององค์กรนั้นๆถัดมานะครับในเรื่องของ deliverable นะครับตัว tracking ต่างๆ อย่างที่บอกนะครับ Advanced Shipping Note นะครับในฝั่งของตัว SAP Ariba Network นั้นนะครับเราสามารถจะครอบคลุมในเรื่องของนะครับบริษัทที่ใช้ในการจัดส่งนะครับเลขที่ tracking ต่างๆนะครับเพื่อปฏิสัมพันธ์กับทางผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับได้อย่างเรียลไทม์อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ set up นะครับ policy tax rate ต่างๆนะครับตาม localization ของแต่ละประเทศนั้นนะครับ SAP Ariba Network ก็จะครอบคลุมทุกๆ tax rate ในโลกนะครับ ผมขอสรุปข้อมูลในฝั่งของผู้ขายผ่านตัวระบบ ARIBA Network โดย Key Feature หลักๆนะครับอย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของ พี โอ by email เพื่อจะปฏิสัมพันธ์กับทางผู้ซื้อนะครับผ่านผ่านผ่านทางอีเมลนะครับรวมถึงจะมีในเรื่องของ Security นะครับในเรื่องของการ log on ผ่านตัว ARIBA Network แล้วก็จะมี Key Feature หลักๆที่สำคัญ สาม เรื่องนะครับก็คือการกับ Confirm Order นะครับแล้วก็ Advanced Shipping Note ครับรวมถึงการสร้าง Invoice นะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ใช้ร่วมกันนะครับกับทางผู้ซื้อได้เป็นอย่างดีครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะให้กับ ไอ เอส เอส Consulting YouTube Channel นะคะและติดตามอัปเดตเทคโนโลยีของ SAP นะคะผ่านช่องทางด้านล่างนี้นะคะ นึกถึง SAP นึกถึง ไอ เอส เอส Consulting นะคะ Partner of Your Success สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ